อุ้ย พาเจะร้อนกินคำๆเหมือนมืด แกงอ่อม หนองงัวพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ผักหลายเลยพี่น้องอุ้ยหอนๆเลยพี่น้องน้องงัวเสียวไปแกง ไปแกงอ่อม ใส่แนวเสียบพี่น้องพี่พี่พี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ผักขาดโอ้คือเหมือนคือคำไม่ถึงเนาะ แกงอ่อมน้องงัวที่เด็ดต้องใส่ผักขาดได้พี่น้องเด้อ ผักขาดอย่าลืมบางทีคนใส่แต่ผักซี่ผักนั่งเลือดเนาะเดี๋ยวนั่งเลือดมีอยู่แต่ว่าผักขาดนี่กันใส่เข้าไปมันสิหึ่นใช่กันมันสิเฮ็ดรสชาติให้กลมกล่อม อยากลืมผักขาดบ้านพี่น้องเอิ้นจะได้ลองเบิ่ง เอิ้นคือกันบ่นี่ผักขาดนะ เดี๋ยวให้เราเราเราตัดก่อน <laughs> ตัดต้นไหนใหญ่
โอ้เขาอ่อนซ้อน
โอ้โห ใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ย
อ่อนซ้อนมันหนอกใหญ่แท้
เอาเดี๋ยวให้ยายนตัดเนาะ มือที่พี่น้องเด้ออู้หูนะ น้องใหญ่แห้ง น้องหนึ่งครับน้องหนึ่ง
โอ้โหโอ้โหนี่เลยอาหารเออ
ตัดมาเรียบร้อยแล้วตัดมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
อาหาร
เอาพี่ใส่เลยห้อง
หากินยากนี่เนี่ยเนาะ
โอ้หากินยากได้นี่
บ่ เฮ็ดจังไดออม
ออมออม
ออมแกง
สีออม นี่
แกงออมแกงออม
พี่น้อง ไอ้พี่น้องโอ้ย
แกงออมน้องงัว
พี่ โอ้ยเริ่มนี่นี่พี่ ตำพริกแกงเพชรเลย
ใส่นางเลิศใส่ผักชี
เออ
คักแล้วเปิดบ้านเฮา
อันนี้ผักซี่พี่น้องผักซี่แล้วก็ผักนั่งเลือดเขาซอยมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่า จะเลือกมาหนึ่งเด้อลองดูพี่เด้อนี่นี่
ผักขาดตัวนี้ผักขาด
ผักขาด เนี่ยสิขาดบ่ถึงก็คือตัวนี้แหละนี่ผักขาดจะเริ่มมันสิเข้าเลยกับกับออมหนองงัวมันตัดกันดีเนาะหัวเนาะ
แม่น โอ้เดาลิ้นดีเด้อเพิ่น
<laughs> เดาลิ้นเนาะ
เออกินแล้วเออเขาเอิ้นเดาลิ้นนะ
ให้มันเดือดๆก่อนเนาะ
แม่น
ใส่เลยฟ้าหมอเฮา
เดี๋ยวยังเอาเอาน่ะใส่อีก
โอ้ ห่อนสุกเลยเด้อเนี่ยโอ้เดือดเลยเดือดเลย
เออกำลัง
อ่าพี่พี่น้อง
เดือดกำลังดี
ใส่แล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่น
ฮะ
ปรุงสักวันนี่ปรุง
โอ้ตกใจเบิดเว้ยซิมมันก่อนไปน้ำมันก็นัวเลยล่ะ ตกใจกันเว้ย คือนัวอยู่เด้อ นัวอยู่นี่
นัวนัวก็ใส่ผักไปเลย
โอ้
เออ
นัวแล้วนัวแล้วเอาพี่น้องใส่ผักนางเลือดเข้าไปเด้อผักซี่ ผักหอม อ่ะใส่แล้วหน่อยเนาะ
แม่น
ใส่เลยพี่น้องนี่ผักขาดได้พี่น้องเด้อ
ใส่
ใส่หลายบ่ได้บ่
ใส่ยาเออใส่หลายได้อยู่แต่ว่าอย่าไว้ถึง เดี๋ยวมัน
อืม
มันเปื่อยมันหยังนะ
โอ้
ผักอันนี้มันต้อง
มันสีดาวลินวะครับ
แม่น
<laughs> เสียบเสียบ
อันนี้เออ
เสียบประจำหมู่บ้านนี่นี่พี่น้องไอ้ไส้เพิ่น นี่ ได้เลยเด้อ ซูมมึงซิมมึงดูไปซิมมึงดูเอาซิมมึงซิมมึง
บ้ามันหากินยากเลยเนาะ
โอ้ยหากินยากแท้เลย
หากูน้องเมียผมเนี่ย น้องงัวน้องงัวนี่
น่าจะนัวอยู่ดอกพอดีดอก
บ้าคักเลยคักเลย
เข้าแล้วบ่น่ะอ๋อ ไปบ่เนี่ยลุยเลยบ่เนี่ย ไปพี่น้อง
บ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเราพอได้เนาะ
อ้าว
ง่ายๆพี่น้องซ้ำไปแหละไปตามมา มามาพี่น้องมา มาคำคำเหมือนมืดบ่เนี่ยอุ้ย พาจะร้อนกินคำคำเหมือนมืด แกงอ่อม หนองงัวพี่น้องเอ้ยพี่น้อง เฮ้ยผักหลายเลยพี่น้องเอ้ยหอนๆเลย คักเลยเบิ่งเบิ่งพี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่
หายทวนทวนอยู่ว่ะ
เอ้ยคักคักเอาบ่นี่ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับมาพี่น้องมากินแกงอ่อมน้องงัวใส่ผักอย่างก็แม่ ใส่ผักขาดได้พี่น้อง
ใส่ผักขาด
ผักขาดได้พี่น้องดีผักขาดเฮา
เออ
โอ้ที่เด็ดเลยมันนี่เอาแม่กินเลยพี่น้องแม่
ลงจะซื้อผักขาด มามาพี่น้อง แกงน้อง น้องงัวน้องงัว มาแซ่บเถอะเว้ย
อืม
อืม
มาพี่น้องมา
ลงความเบาพี่น้อง น้องงัวน้องงัว อืม
อืม คักเลยพี่ มาคำมาเหมือดไปเด้อ แกงจนเหมือดพี่น้องเอ้ยฝนมันตกในบ้านเฮาใส่ผักขาด
อืม จำป่ะ
อืม คำเหมือดพี่น้องมันเนี่ย มาเหมือด
มาหอดหมื่นหอดคำเนาะ
อืม ห่อนเลยเนี่ย เขาก็ห่อน ว่าเหมือนไม่ไม่มันห่อนอืมไอจะตรวจเลย
มันจะแน่หอนหอน
อืม ใส่ผักซี่ใส่ผักขาด เขากันแห้ง ผักนางเลือด
อืม
ง่วง
มันกักแต่ผักกาด
ง่วงขอดพี่น้อง แต่ว่าเขาแกงใส่ผักขาดที่หึ่นใส่กันเลย หึ่นลิ้นดีขนาดเนี้ย หึ่นจนยังเขาว่าจนเดาบ่
อืม น้องใหญ่ขนาด
ยำได้บ่เลยอ่ะ
น้องใหญ่ขนาดเนาะ
ยำขาดบ่ล่ะ เปื่อยอยู่เนาะ ยันบ่เปื่อยพี่น้อง โอ้มันหอนแห้งได้เดี๋ยวพุ่นน่ะ
มันหอนได้กินบ่ได้เนาะ
กิน
บ่เป็นหยังเด้อ
โอ้โห
สดน้ำมันละ
มากคำเอาบรรยากาศเหมือนๆมาฝากน้ำ <laughs> ไม่ว่าอย่างนี้ มากคำ <laughs> อืมขากเลยปะเนี่ย บรรยากาศทั้งบ้านพี่น้องฝนตก หนาเกี่ยวเขามันต้นฝนฝนห่ำเขาดอคือ เนาะฝนห่ำเขาดอมันฝนตก ว่ามันเบิดฝนอะไรยังๆพี่น้องเอ้ยบ้านก็ได้ รับชมอยู่แต่ว่าได้คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ได้น้องงัวได้บ่เนี่ย
อืม
แซ่บเลย เขาของนี่น้อง ที่เขา หอนๆเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวตัวเลยไม่เขา นี่มันเลี้ยงเขาหนึ่งไว้ไหมเลยดิ โอ้ ใส่เข้าไปมากก็ ขักกันนอนเนี่ย ต้องบ้าน มัน ภาษากลางเขาเอิ้นเป็น เอิ้นว่าลกงัว เป็นลกงัวพี่น้อง แต่ว่าคนภาคกลางก็บ่ค่อยเป็นหรอก ตามอีสานบ้านเฮานี่ ก็มาโลด เบิด <laughs> โอ้ คักเลยบัดเนี่ย ใส่จะคำน้องคำหมดสิอิ่มเลยบัดเนี่ย
มาอยู่
เนาะ ใส่คำใหญ่ไรพี่น้องอิ่มเลยดิ
ถามก็จ้าก็อิ่มไข่ใหญ่ล่ะ
ไม่ไหว เดี๋ยว อ๋อว่าขาดบ่ อ๋อ อืม ตัวมึงดูบักขาดดิบๆอืม อืม หุ่นก็เลยพี่น้อง ลองมึงดู เอาเดี๋ยวไม่จงถึงครับ อืม ขึ้นลิ้นไปหมดเลย
หากกล้วยหากผ้าของบ่มีบ่
นี่ได้ป่ะ โอ้ชาลิ้นขนาดวะ โอ้ มันห่อน ผมดีได้ไหมเด้อ ทีเดียว ลงเวทีได้เนี่ย
อิ่มเลยล่ะไข่ใหญ่หลาย
โอ้
กินซี่ไข่ก็อิ่ม
ชาลิ้นพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้อง อ่อมน้องงัวใส่ผักขาด ใส่ผักนางเลิศผักซี่ เคยเอามากินแต่ว่าส่วนมากมันบ่มันหาผักขาดบ่ได้มันมันบ่แม่นยามมันก็มีพี่น้อง แต่ถ้าได้ผักขาดได้บอกไว้เลยว่าที่หนึ่งเลย นี่แหละสุดยอดแล้วเต็มรูปแบบแต่ว่าก็ อาจจะบรรยากาศอาจจะค่ำมืดๆพี่น้องก็ขอโทษขออภัยน้ำเสียงอาจจะหายไปเนาะครับแต่ว่ากัน มาค่ำมาเมืดเอาคลิปนี้มันอย่างไรอีโลแม่เดี๋ยวเราไปกินต่อที่หนึ่งนะครับ
แล้ว
อู้อิ่ม มันฮ้อนก็ค่อยกินไป มื้อนี้ขอโทษขออภัยเด้อถ้าอ่านผู้ใดเขาเบิ่งก็ได้ผู้ใดบ่กินอัน อันน้องงัวเนาะเขาจะว่ากันนะครับแล้วหากินบ่สุภาพก็ขอโทษนำ มื้อนี้บ่มีหยังหลายเดี๋ยวพอกินหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ